เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วในวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Roblox ใน map Death Run นั่นเองนะครับก็เห็นมีเพื่อนๆหลายคน request เกมนี้กันเข้ามาในวันนี้เราเลยมาจัดกันหน่อยกันแล้วกันก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองเข้ามาสัมผัสใน map นี้ดูแล้วถ้าเราตายก็คือจบเกมเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องตายเฮ้ยห้ามตายสิแหมตายก็จบเกมสิครับโอเคมาดูกันว่าเราจะสามารถรอดไปได้ไหมแต่เราจะไม่เป็นผู้นำเด็ดขาดเราจะเป็นผู้ตาม <laughs> นั่นไงบอกแล้วนะครับโอ้โหถ้าเป็นผู้นำนี่อาจจะไม่รอดก็เป็นได้ไม่ต้องรีบครับโอ้โหตรงนี้เราขึ้นข้างบนไว้ดีกว่านะครับข้างล่างรู้สึกว่าจะอันตรายเหลือเกินมันจะต้องมีอะไรแน่นอนฮะโอเคขึ้นมามีเปล่ามีเปล่าไม่มีผมไปแล้วฮะกระโดดกระโดดขึ้นมานั่นแหละโอ้ยเกือบครับคุณผู้ชมเช็ดแค่ไม่ได้แอมผมหรอกไม่มีวันโอเคครับกระโดดเดี๋ยวนะตรงนี้ save ได้หรือเปล่าเนี่ยจุดสีเหลืองๆไม่รู้เหมือนกันโอเคครับผ่านไปเลยเดี๋ยวนะข้างหน้าตรงนี้ไม่อยากนำ <laughs> ผมให้พี่ไปก่อนเลยเฮ้ยไปดิอ้าวมีคนเปิดแล้วครับอุ้ยนั่นไงเอาล่ะเราก็ไปลุยกันต่อเลยเดี๋ยวขอแก้มือหน่อยกันแล้วกันในรอบนี้มาครับนี่มันด่านอะไรกันเนี่ยโอ้โหเหมือนจะง่ายแต่จะง่ายอย่างที่เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะโอเคเราก็จะต้องเป็นผู้ตามเหมือนเดิมครับไม่เป็นผู้นำแน่นอนเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าด่านนี้มันเป็นด่านอะไรผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับโอ้โหมันต้องมีอะไรแน่นอนครับแม่มาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้โอ้โหปลาฉลามเช็ดแค่รออะไรล่ะพี่ไปสิครับปลาฉลามผ่านไปแล้วเราก็ต้องผ่านไปยังไงต่อโอ้ตรงนี้เดี๋ยวนะขอหมอบก่อนขอหมอบก่อนแป๊บเหมือนว่าจะเป็นปืนใหญ่โอ้โหเช็ดแค่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เรามาคนเดียวเลยเหรอเฮ้ยเหรียญขอเก็บเหรียญหน่อยนั่นแหละครับโอ้โหใช้ได้เฮ้ยเราผ่านมาได้ว่ะโอ้โหเกือบไปแล้วแล้วตรงนี้แหละยังไงครับโอ้โอ้โห <laughs> นั่นไงแม่มาเป็นน้ำหนองเลยน้ำหนองบ้าอะไรสีนี้วะเนี่ย <laughs> ไปครับไม่รอช้าเราจะต้องรอดเฮ้ยข้างหน้านี้โอ้โหมันมีเพชรล่อรู้สึกว่าจะอันตรายอันตรายไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้ <laughs> ไม่รอดโอ้พระเจ้าโอ้เรารอดเฉยเฮ้ยแล้วตรงนี้มันคืออะไรวะไม่รู้อะเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวพี่แกถอยถอยด้วยดีกว่า แม่ ยังไงครับพี่ เอาดิ ผมไม่ไปอ่ะ ผมไม่ไปอ่ะ ยังไงก็ไม่ไปอ่ะ เอาสิ ไปเลยพี่ ไปเลย นั่นแหละครับ ไปแล้ว มีคนเปิดแล้วฮะ โอ้ ว้าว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 กลับแล้วฮะ กลับแล้วฮะ อุ้ย <laughs> เช็ด รอดว่ะ รอดว่ะ ยังรอดครับจังหวะนี้ ข้างหน้าจะมีอะไรรอเราอยู่อีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ มันต้องมีสิ มันจะไม่มีได้ยังไง โอ้โหตรงนี้ อันนี้มันจะต้อง หุบเข้าไปแน่นอนครับ ฟันธงเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะคนบังคับการอยู่ไหน ยังไงพี่ ไปดีหรือเปล่า ไปดีไหมเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บนี่ <laughs> ลองก่อนฮะ จังหวะนี้ต้องลอง โอ้โห เฮ้ย เอาดิ เปิดหน่อย เปิดหน่อย ไม่มีใครเปิดเลยเหรอ โอ้ ยังไงอ่ะผมเปิดเองก็ได้อ่ะเฮ้ยจุ๊บ โอ้โหนั่นไง นั่นไง ต้องให้เราเปิด ไม่ได้แอมผมหรอก ไปสิครับ รออะไรอยู่เล่า ไปสิ ไปสิอู้โอ้โหเช็ดแค่ รอดมาอย่างบุดหวิด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้โห คิดว่ารอดแล้วนั่นนั่น แต่ก็ไม่รอด โอ้พระเจ้า ยังไงเราก็จะต้องไปให้ถึงสุดปลายทางให้ได้ คอยดูสิ มาดูกันครับว่าด่านนี้ โอ้โห เช็ดเค ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เอาสิ จะยากแค่ไหน เราก็จะต้องผ่านไปให้ได้ ไปเลย ผมตามเหมือนเดิมครับ ไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ย มีมือปีศาจผุดออกมาด้วย เช็ดเค เรียบร้อย <laughs> ตัวแตกกันเลย เอาละ ไปแล้วจ้า โอเค ฉลุยครับ ตอนนี้ฉลุย ข้างหน้ามีอะไรรอเราอยู่ไหม โอ้โอตรงนี้ยังไง หินมันคงไม่พังไปหรอกนะ โอเคครับใช้ได้ ยาวไปเลย โอ้ยตรงนี้ มีจุดพลุเฉลิมฉลองอะไรกัน มันไม่น่าจะใช่พลุธรรมดา แน่นอน <laughs> โอ้โห ตรงนี้ลาวาครับคุณผู้ชม เชดไปเลยลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วพี่แกมาบังทำไมวะ โอ้โห ด่านนี้เป็นยังไง โอ้ ไม่น่าจะธรรมดาอีกเช่นเคย แต่ละด่านมันก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับผม เอาละเพื่อนฝูงก็ยังเยอะเหมือนเดิม โอเค ไปกันก่อนเลย โอ้โห แล้วมันคือแสงอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอ้โห มีธนูด้วยเช็ดแค่พลธนูเหรอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้านี่แบบระเบิดกันใหญ่เลย ดีนะเราเป็นผู้ตามไม่ได้เป็นผู้นำเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อย่าบังผม นั่นแหละโอเคครับ เดี๋ยวเราไปทีหลังดีกว่าเพราะว่านั่นไงยิ่งไปเยอะ <laughs> ก็ยิ่งตายเยอะ เอาละ รอก่อนครับจังหวะนี้ ไม้มาแล้วไปสิครับรออะไร โอเคเฮ้ยอย่าบังดิโอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย อันตรายจริงๆมากับพวกนี้ โอ้ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โหข้างล่างเช็ด เช็ดเค หิน รีบหน่อยรีบหน่อยเดี๋ยวหินมันจะหาย <laughs> โอ้ไปไหนต่อครับเฮ้ยเดี๋ยวติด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 อะไร ตอนนี้พี่แกนี่โอ้โหเสียนกันมากอุ้ยถังถังใจเย็น รอดครับยังรอดครับตอนนี้ เฮ้ยเราจะรอดหรือเปล่า ขอให้รอดด้วยเถอะในด่านนี้ สวยครับผมตอนนี้พี่แกกำลังออกันอยู่ตรงนี้ เหมือนว่าจะมี ลูกเห็บตกลงมา <laughs> ตกลงมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยเราเหยียบได้ไหมไม่เหยียบดีกว่าอันตราย โอเคไปสิครับรออะไร มีหยุดรอกันด้วย ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดี <laughs> เป็นเพื่อนที่ดีหรือว่ารอให้เราไปก่อนกันแน่โอ้โห เชด ไปจ้า รอไม่ได้แล้วตอนนี้เวลาก็ ลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตรงนี้มีบันไดด้วยขึ้นไปฮะ อู้ มาเป็นลาวาเลย โอเค สงสัยเราจะเหยียบไม่ได้ตอนนี้เรามาถึงจุดมังกรแล้วครับ มันน่าจะต้องพ่นไฟออกมาแน่เลยใช่ไหม <laughs> ไม่ไปดีกว่าวะชอบเป็นผู้ตาม นั่นไงโอ้โหว่าแล้วไงพ่นมาเป็นแก๊สเลยโอ้ ตายด้วยว่ะ เอาเพื่อนโอ้โหจะรีบไปไหนเรา เอาเลยครับตอนนี้เหลือ ผู้รอดชีวิตอยู่สองคนเฮ้ยอยู่ไหนเอาพี่แกไปไหนแล้ววะ วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีไปไหน เอาหายพี่แกหายวะ เฮ้ยแกจะวิ่งหนีฉันไปไหน โอ้โหพี่แกนี่เนียนฮะเนียนอยู่นี่ไงเนียนเหรอเนียนเหรอนี่โอ้โห สวยครับผมไม่มิดหรอกแอบผมไม่มิดหรอกพี่เอ้ยเอาว่ะ เชด
Congratulations, you've won!
ที่หนึ่งครับผมมาเอาเรื่องจริงๆครับกับชายคนนี้ ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมไปเลย ไม่คิดว่าเราจะสามารถผ่านไปได้ด้วยนั่นเนี่ย ยังยังไม่เข็ดเฮ้ย เดี๋ยวนะ ด่านนี้เราก็ยังไม่เคยเล่นเลยว่ะ เชด เหมือนว่าจะเป็น ด่านน้ำแข็งโอ้พระเจ้า มาลองดูกันสิครับ เราจะรอดไหมด่านนี้ ผมก็ยังขอเป็นผู้ตามเหมือนเดิมเพราะว่าด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะ โอ้ตรงนี้น้ำแข็งมันจะต้อง หุบได้แน่นอน <laughs> ยืดหดได้ใช่ไหม จงบอกข้าเถิด โอ้โห เข้าไปได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปให้ได้สิ นั่นแหละ ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพี่ข้างหน้าของเรา ถือหิมะมาได้ยังไงวะ เป็นก้อนเลย <laughs> เจดอุ้ย ปาได้ด้วยเหรอ อ้าว ไวเนาะ เอาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อน เอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จะว่าไปแล้วเล่นไปเล่นมาจนเรามีปีกเลยนะครับ เฮ้ยน้อง น้องหลบไป พี่จะเป็นดีเจ อ้าว ขอโทษครับพี่